ค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณสุขสันต์นะคะ ส่งสติกเกอร์มารัวๆเลยนะคะ ขอบคุณคุณตุ้ยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เมื่อคืนนี้ก็เข้าไปอยู่นะ ไลฟ์คุณตุ้ยน่ะ ตอนที่นั่งคุยหน้าออกหน้ากล้องเนาะออกหน้ากล้องอะ นั่งคุยทาอะไรก็ไม่รู้เอาใบอะไรมาทาคะเมื่อคืนนี้ <laughs> แต่พี่ก็ไม่ได้ลงเนาะไม่ได้ลงไป เข้าไปกดไลค์ให้เฉยๆเหมือนกันเข้าไปกดไลค์ <laughs> ใบอะไรคะคุณตุ้ย เห็นเอามาทาแขนด้วย แต่พี่ก็ดูแบบอยู่แป๊บเดียวเนาะอยู่แป๊บเดียวก็ออกมานะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุก love นะคะ น้องอ้ำก็ love love มานะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้น้องซินีกับคุณวลีไม่มาเนาะวันนี้ <laughs> คุณวลีไม่มาเนาะไปไหนเนาะคุณวลี ไปอยู่บ้านไหนเนาะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ไปให้กำลังใจเพื่อนๆเนาะไปให้กำลังใจเพื่อนๆหลายๆบ้านนะคะ เป็นกำลังใจให้กัน เมื่อคืนก็เข้าไปดูหลายบ้านอยู่เนาะเลื่อนดูเนาะเพื่อนๆดูเพื่อนๆขึ้นไลฟ์กัน พี่ๆน้องๆก็ขึ้นไลฟ์กันตอนดึกๆเนาะ4 ทุ่มกว่าแล้วแหละ ขึ้นไลฟ์กัน ขยันมากเลย ขยันขยันนะคะ ไม่หลับไม่นอนกัน <laughs> ยังเราไม่ไหวหรอกพี่ไม่ไหวน้องอ้ำ4 ทุ่มครึ่งน่ะต้องนอนแล้วต้องเข้านอน นอนดึกไม่ได้ นอนดึกแล้วจะเป็นไข้เป็นไอเลยแหละ เวียนหัวทั้งวันถ้าวันไหนนอนดึก นอนดึกแล้วสมองเราแบบ เหมือนกับสมองแบบพักผ่อนไม่เพียงพอเนาะ จะเบลอเบลอทั้งวันเลยงงงเวียนหัวทั้งวัน กาแฟก็ไม่ช่วยด้วยนะกาแฟ <laughs> กินกาแฟก็ไม่ช่วยด้วย ถ้าเรานอนไม่พักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ 46 นาที ดูแบตก่อนดูแบตวันนี้แบตเหลือเยอะเลยนะคะ รอคุณวาลีก่อนจะมาไหมคุณวาลีวันนี้ <laughs> วันนี้ไม่เห็นมาเลยวันนี้ อดเล่นเลย อดเล่นแอปเลย ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ตอนนี้มีอยู่กี่ลูก 7 5 6มีอยู่8ลูก <laughs> ขอบคุณน้องอ้ำนะคะ ขอบคุณคุณตุ้ย ขอบคุณพี่พรไพศาล คุณสุขสันต์นะคะ ทุกไลค์ทุกเลิฟเลยนะคะ ที่มาส่งกำลังใจ